ครับกลับเข้าสู่ช่วง The Investor นะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษ ท่านเป็นทั้งนักธุรกิจ นักลงทุนและนักเขียนติดอันดับ bestseller นะครับ มีหนังสือออกมาหลายเล่ม คุณพิชัย จาวลาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องพูดคุยกันกับคุณวิชัยจวรานะคะมีผลงานมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนภาคอสังหาริมทรัพย์
ครับ
การลงทุนในตลาดหุ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมที่จะมีการลงทุนต่อเนื่องด้วยนะคะ คุณวิชัยเองอัปเดตนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ลงทุนในรูปแบบไหนบ้างคะ
ส่วนมากธุรกิจผมก็เป็นด้านอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ครับในในลักษณะของ budget hotel เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะกิจการขยายตัวขนาดไหนมีกี่ที่กี่ที่แล้วคะ
ก็โอเค ธุรกิจนี้ค่อนข้างมั่นคงความเสี่ยงต่ำกำไรน้อยนะครับค่อนข้างจะ
ค่ะ
กำไรอยู่ที่โมเดลของการโตและการขยายมากกว่า
ค่ะ
ครับ ตัวธุรกิจนี้ถ้าอาจจะถามนิดหน่อยว่าที่น่าสนใจเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินคำว่ากำไรน้อยแต่ความเสี่ยงต่ำ
ครับคือในอสังหาเนี่ย คือแล้วแต่ว่าเราจะทำธุรกิจโมเดลไหน
ครับผม
ธุรกิจมีหลายหลายรูปแบบและหลายโมเดลเราทำธุรกิจโรงแรมสามดาวนะครับ
ครับ
คือการตั้งโจทย์ของเราเนี่ยเราจะยอมรับกำไรแต่น้อย
ครับ
direct profit แต่น้อย
ครับ
นะครับ เพื่อ ให้กิจการน่ะเพื่อให้เกิดความมั่นคงก่อน
ครับ
พอเราพอเราได้กำไรน้อยเราตั้งโจทย์ว่าเราจะเอากำไรแต่น้อย
ครับ
สร้างธุรกิจให้มั่นคงด้วยการ cost control เพิ่มประสิทธิภาพในทุกขั้นตอนตั้งแต่ซื้อที่ออกแบบ
ครับ ครับ
ก่อสร้างนะฮะ
ครับ
แล้วเรารับกำไรน้อยเนี่ยจะความมั่นคงและกำไรน้อยจะทำให้เราได้กำไรแฝงด้วยการทำให้เราขยายกิจการได้เร็ว
อืม
โดยที่เราไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหวังแล้วเราจะได้กำไรจาก indirect profit
ครับ
ด้วยการจากจากการขยายได้เร็วและใช้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคารคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีข้อได้เปรียบเหนือกว่าหุ้นเหนือกว่า
อืม
การลงทุนในพันธบัตรหรือเราจะลงทุนใน property fund อะไรเนี่ยตรงที่ว่าธุรกิจอสังหาเนี่ย
ครับ
ใช้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคารได้
อืม
ในขณะที่ถ้าเราลงทุนในหุ้นเราทำไม่ได้เราลงทุนใน property fund ใน REIT เราทำไม่ได้ในพันธบัตรทำไม่ได้ถึงแม้บางทีเราบอกว่าเราลงทุนใน
ครับ
REIT ผลตอบแทน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้ทำอพาร์ตเมนต์ก็ผลตอบแทนก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะว่าที่ดินก็แพง
อืม ครับ
ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าจะต่างกันมากแต่เราลืมไปว่าถ้าเราลงทุนใน real sector ในอสังหาเราได้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคารด้วยเงินกู้ธนาคารนี้เป็นดาบสองคมบางคนก็บอกว่าเป็นความเสี่ยง
อืม ใช่ครับ
อาจจะทำให้เรามีปัญหาหรือจะทำให้เราโตถูกไหมเพราะฉะนั้นถึงนำมาสู่จุดแรกที่เราเริ่มคุยกันว่าทำไมผมถึงสร้างธุรกิจที่กำไรน้อย
อืม
ความเสี่ยงต่ำเป็น priority
ครับ
เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ของเงินกู้ธนาคารได้เต็มที่โดยไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าถ้าเราโฟกัสตรงกำไรทางตรงมากเกินไป ใช่ไหมฮะการใช้เงินกู้ธนาคารให้เป็นประโยชน์จะกลายเป็นดาบสองคมเพราะธุรกิจเราอาจจะมีความเสี่ยงได้เวลาเศรษฐกิจไม่ดี เวลาที่มี อะไรเข้ามากระทบ
ครับ
ทำให้เราเนี่ยเดินหน้าไม่ได้เร็ว
ครับ
นะฮะ
อยากให้คุณพิชัยช่วยขยายความของคำว่า indirect profit นิดนึงครับ
หมายความว่ากำไรทางอ้อมเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลาที่เราขยายกิจการได้เร็วมันจะมีกำไรแฝงเกิดขึ้นเยอะแยะหนึ่งก็คือ
ครับ
brand value
อ่าครับ
เวลาที่คุณมีหลายสาขาและคุณขยายได้เยอะใช่ไหมครับสองก็คือต้นทุนจะลดลงอีก
อืม อันเนื่องมาจาก economy of scale
ถูกต้อง
ครับ
ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างเราก็จะได้พันธมิตรบริษัทก่อสร้างที่คุยกันและผูกกันได้ยาวในราคาที่เหมาะสม
อืม ครับ
ในเรื่องของการซื้อของ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการใช่ไหมอันนี้เป็น
อืม
indirect profit ที่เข้ามา
ครับ
เมื่อรวมกับ brand value ที่คุณได้จากการขยายสาขาในจำนวนมากโดยที่ในธุรกิจแต่ละสาขาของคุณเนี่ยก็สร้างความคุ้มค่าให้กับลูกค้า
อืม
ด้วยการที่ลูกค้ารู้สึกว่าเขาจ่ายน้อย
ครับ
แต่ว่าเขาได้ของดีในราคาที่ถูกใช่ไหมฮะมันก็เป็นเป็นโมเดลธุรกิจ
อืม
แล้ววันที่ indirect profit อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากก็คือว่าพอคุณได้ใช้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคารเต็มที่แล้วเนี่ย คุณจะได้กำไรเยอะตรงตอนที่คุณวันที่คุณ exit เหมือนกับว่าถ้าคุณใช้เงินตัวเองห้าสิบนะครับกู้ธนาคารห้าสิบ
ครับ
asset คุณจะมี appreciation อีกห้าสิบ
ครับ
โดยประมาณสมมติว่าสิบปี เท่ากับว่าคุณลงทุนห้าสิบล้าน asset คุณหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
อ๋อผมเข้าใจละครับ
ถูกไหมฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแต่คุณใช้เงินตัวเองห้าสิบล้านนะฮะอีกห้าสิบล้านที่คุณได้จากธนาคารมาไม่มีความเสี่ยงด้วยเพราะคุณยอมรับกำไรแต่น้อยเพราะฉะนั้นวันที่คุณ exit สมมติคุณ exit ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคุณได้กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ในสิบปี
ครับ
ถึงแม้ว่า appreciation ของ asset แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถูกไหมอันนี้คือประโยชน์ของ indirect profit เพราะฉะนั้น
ครับ
โมเดลของธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ win-win
ครับ
ลูกค้าก็ได้ประโยชน์เพราะลูกค้าได้จ่ายถูกเราขาย
ครับ
ห้าร้อยบาท ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ได้ประโยชน์ทางอ้อมโดยที่ไม่ได้มาจากใครเป็นเงินที่มาจากอากาศ
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะเหมือนกับธนาคารเป็นหุ้นส่วนเราที่เราได้ appreciation ในส่วนที่เราใช้เงินธนาคารมาลงทุนแต่ธนาคารได้ดอกเบี้ย แต่ในส่วนที่เราห้าสิบล้านนั้นเราก็ยังมีส่วนต่างของ
อืม
appreciation นึกออกไหมฮะซึ่งตรงเนี้ย
เพราะว่าโดยโดยระยะยาวอสังหาริมทรัพย์จะต้องขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ต่อให้ไม่ขึ้นคุณลองคิดดูนะ
ครับ
worst case เลยเป็นไปได้ไหมสิบปี asset คุณไม่ขึ้นเลยนะคุณก็ยังได้กำไรหนึ่งเท่านะ
เป็นไปไม่ได้ ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหมแต่สิ่งนี้ในบอนด์ทำไม่ได้ ธนาคารไม่ปล่อยกู้ในใน REIT
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้เป็นแต้มต่อของของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าเรามักจะคิดว่าการกู้เงินเป็นความเสี่ยงไงการสร้าง
อืม
อืม
หนี้เป็นความเสี่ยงถูกไหมซึ่งมันจริงไม่ใช่มันไม่จริงนะมันจริง
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องลดความเสี่ยงตรงนั้น
ค่ะด้วยวิธีไหนบ้างคะ
ด้วยการขายสินค้าในราคาที่ถูกที่สุดยอมรับกำไรให้น้อยที่สุด
ค่ะ
ถามว่าเราจะทำสินค้าที่ดีด้วย แล้วก็ขายถูกด้วยได้ยังไง ถูกไหม
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะขายถูก แล้วเนี่ยสิ
ดีด้วย
แล้วแล้วทำไงให้ลูกค้ายอมรับว่าสินค้านั้นดีด้วย เราก็ต้อง cost control ไงถึงบอกว่าเราต้องเพิ่มประสิทธิภาพในทุกขั้นตอน
อืม
วันนี้ถ้าคุณจะซื้อที่สบายๆ ก่อสร้างสบายๆ ออกแบบสบายๆ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับสุดท้ายออกมา cost คุณจะสูง คุณไม่สามารถขายคืนละ ห้าร้อย บาทให้ลูกค้าพอใจได้
ค่ะ
คุณก็ต้องไปขาย แปดร้อย บาท ซึ่งเป็นตลาด อันนี้พูดถึงโรงแรม สาม ดาวนะ
ครับ
ตลาด แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทก็การแข่งขันสูงมาก เพราะทุกอย่างมันง่ายไปหมด
อืม
แต่ถามว่าคุณจะสร้างโรงแรมระดับนั้น
ครับ
แต่กดราคาให้ขาย ห้าร้อย บาท โดยที่คุณยังกำไรด้วย คุณก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพในทุกขั้นตอนถูกไหมแต่เมื่อไหร่คุณทำตรงนี้ได้ คุณคุณต้องมองภาพกว้างก่อนว่าคุณต้องการ
แปลว่าต้องกำไรตั้งแต่ตอนซื้อโดยการ cost control ทั้งเรื่องของที่ดินและการก่อสร้าง
ทุกอย่างรวมถึงการออกแบบ
ทั้งการบริหารจัดการ
ออกแบบด้วยบริหารจัดการด้วยทุกอย่างเราต้องรู้จักการใช้ของที่มีดีไซน์
ครับ ครับ
โดยที่ราคาไม่แพง
อืม ครับ
คือคุณต้องมีโน้ตฮาวทั้งหมด แล้วเข้าใจโมเดลของการรวยเนี่ยเขารวยถามว่าวันนี้แมคโดนัลล์เนี่ยโตจากอะไร แมคโดนัลล์ขายเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งลองไปดูกำไรต่อหน่วยสิกำไรกี่บาท ถูกไหมเขาไม่ได้มุ่งหวังตรงนั้น เขามุ่งหวังว่าเขาสร้างธุรกิจ ที่ดี ในทำเลที่ดี
และทุกคนยอมรับ
ใช่ แล้วโตด้วยระบบ
อืม
คือ leverage เงินกู้ธนาคารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมยังพูดไม่หมด
เป็นยังไงคะ
โมเดลของ บี ทู มี สาม ส่วน การที่คุณจะโตได้
ค่ะ
เร็วเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องสร้างธุรกิจ ที่ กำไรน้อย ความเสี่ยงต่ำคือกำไรน้อยไม่เป็นไร
อืม
เป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำและมั่นคง
ครับ
นะคะสองก็คือเอาใช้ประโยชน์จาก leverage มา เป็นเป็นเป็นมาใช้เงินกู้ธนาคารให้เป็นประโยชน์โดยที่คุณไม่ต้องมีความเสี่ยงสามคุณต้องมีระบบด้วยเพื่อที่จะขยายกิจการ
อืม อืม
ถ้าคุณไม่มีระบบคุณไม่สามารถบริหารโรงแรม สิบ แห่ง ยี่สิบ แห่ง หรือแมคโดนัลล์ที่มีสาขาทั่วโลก
ใช่ครับ
ก็คือ สาม ตัวนี้มันล็อกกันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
อืม
ขาดอย่างหนึ่งก็จะเกิดความเสี่ยงทันที สมมติถ้าคุณใช้ประโยชน์จากระบบ นะคุณใช้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคาร
ค่ะ
แต่ธุรกิจคุณน่ะ
ค่ะ
อาจจะขายแพงมันก็มีความเสี่ยง พอคุณขายแพงและมีความสมมติคุณไม่ถนัดนะฮะพอคุณเอามุ่งหวังกำไรทางตรงเยอะ ความเสี่ยงจะเกิดทันที เพราะเงินกู้ธนาคารกับระบบจะเป็นดาบสองคมทันที
อืม
อาจจะทำให้ธุรกิจคุณน่ะ มีปัญหาได้ เพราะคุณมุ่งหวังกำไรทางตรงที่เยอะเยอะเกินไป
ครับ อืม
ฮะมันล็อกกันอยู่เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณขายสินค้ากำไรน้อยนะคะคุณยอมรับกำไรแต่น้อย
ค่ะ
แต่คุณไม่มีระบบอ่ะ คุณก็ขยายไม่ได้
อืม
คุณก็ได้แค่เงินกู้ธนาคารอย่างมากคุณขยายได้สองสามแห่ง คุณก็แป๊กละ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องครบองค์ประกอบ ทั้งสามส่วน
สามส่วนนี้ส่วนไหนสำคัญสุดคะ
สามส่วนนี้ผมผมคิดว่า สำคัญเท่ากัน ในเป็นเป็น business ของคือ บี ทู Model ก็ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักนี้แหละที่เราจะแยกย่อยได้อีกไงว่า
ค่ะ
เราจะเราจะมุ่งเราจะสร้างธุรกิจที่ Value อ่ะคือสวยด้วยดีด้วยถูกด้วยได้ยังไงเราแยกย่อยได้อีกตรงนี้ถูกไหมเราก็อย่างที่บอกว่า cost control ใช่ไหมตรงนี้ก็สำคัญ
ครับ
ค่ะ
leverage ก็สำคัญระบบก็สำคัญมันมันมันสามตัวนี้มันล็อกกันอยู่
ขาดกันไม่ได้
ขาดกันไม่ได้ก็คือโมเดลการโตของธุรกิจทั่วโลก
อืม
แมคโดนัลล์ก็เป็นโมเดลธุรกิจที่โตในลักษณะนี้เขาเป็นธุรกิจสามดาวถูกไหมก็เหมือนบี
ค่ะ ค่ะ
ทู เป็นธุรกิจสามดาวเพียงแต่ว่า Starbucks เป็นธุรกิจห้าดาวแต่เขาก็โตในโมเดลนี้
อืม
ถามว่าคนที่จะสร้างธุรกิจห้าดาวโดยกำไรเยอะด้วยความเสี่ยงไม่มีด้วยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะแต่ยากมาก
ค่ะ
ยากกว่าสามดาวถามว่าใครทำได้อย่าง Starbucks มั่ง ก็แทบไม่มีคู่แข่งปกติแล้วถ้าคุณจะกำไรมากความเสี่ยงคุณต้องมาก ถูกไหมฮะแต่ธุรกิจที่จะกำไรมากด้วย
ค่ะ
และความเสี่ยงต่ำด้วยเพราะเขาถนัดแล้วแบบ Starbucks หรือแบบแบรนด์ดังๆในโลกนี้ใครทำได้ก็รวยที่สุด
อืม
อืม
ถูกไหมมันยากไงเพราะฉะนั้นเราถึงโฟกัสไปสิ่งที่ทำได้ง่ายก็คือสามดาว
ค่ะ
ขายของราคาสามดาวแล้วก็เอากำไรจาก indirect profit ด้วยการ ลดความเสี่ยงจากเงินกู้ธนาคารด้วยการขยายด้วยระบบต่างๆ
ครับ อย่างนี้ถ้าตีมาเป็นตัวเลขเนี่ย เนื่องจากการการการทำธุรกิจอสังหาโดยใช้เงินกู้เนี่ยมันจะมีต้นทุนทางการเงินอยู่อาจจะ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างนี้ อาร์ โอ ไอ ที่คาดหวังจากการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันมันควรจะสักอยู่ในเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือถ้าคุณทำได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะครับเราทำได้แปดบ้างสิบบ้างสิบสองบ้างแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งคือเราจะกู้เงินธนาคารแค่ไหน
ครับ
ให้รายได้เราส่งได้พอดี
อืมครับ
คือหลักการของเราเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องการเงินเหลือนะ เราไม่ต้องการเงินเหลือเราดูว่าเรากู้แม็กซ์ได้เท่าไหร่โดยที่เราไม่ต้องควักกระเป๋าสมมุติว่าธุรกิจเรามีรายได้หนึ่งล้าน
ครับ
ค่าใช้จ่ายห้าแสน
ครับ
เราเหลือห้าแสนใช่ไหมเราก็จะกู้เงินธนาคาร เพื่อที่จะมาส่งห้าแสนในแปดปีหรือในสิบปีให้ได้พอดีพอดี
อืม
นะครับ คือเราจะกู้แม็กซ์แต่การกู้แม็กซ์ไม่ได้หมายความว่ากู้จนไปถึง แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราจ่ายไม่ได้อันนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวฉุดนะครับคือกะหาจุดพอดีให้เจอเราจะรู้เองว่าธุรกิจของเราเนี่ย
ครับ
เราควรจะกู้เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็กู้ไปตามนั้นให้ได้มากที่สุดเลย
อืม
ค่ะ
เพื่อเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเราไม่ได้ต้องการกำไรเหลือทุกเดือน
ครับ
เราต้องการขยาย
ขยายแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
ระยะเวลาที่เหมาะสมในการกู้ธนาคารนะคะส่วนใหญ่ของภาคอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่กี่ปี
ส่วนมาก ส่วนมากธนาคารจะให้แปดปี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพอคุณถึงจุดจุดหนึ่งแล้วหลายคนก็ใช้วิธีรีไฟแนนซ์เพื่อที่จะยืด
ค่ะ
การผ่อนให้เป็นสิบปีสิบสองปีนั่นก็เป็นเทคนิคของแต่ละเทคนิคยิ่งให้ใครทำได้มากแค่ไหนก็ดีเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม
ค่ะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณพิชัยประสบความสำเร็จแล้วก็ขยายกิจการได้อย่างต่อเนื่องจริงๆคืออะไรคะ
ก็สามส่วนที่เมื่อกี้ผมบอกนะคะผมสร้างสินค้าที่
ค่ะ
value ก่อน
ค่ะ
ของดีราคาถูก
ค่ะ
ตรงนี้ต้องทำให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็ใช้ประโยชน์จากเงินกู้ธนาคารแล้วก็เอาระบบ เข้ามาขยาย
การสร้างแบรนด์สำคัญไหมคะหรือว่าแบรนด์ตามมาเอง
แบรนด์จะเกิดขึ้นเองถ้าสมมติสินค้าคุณดีแล้วคุณขยายได้เร็วแบรนด์ก็ต้องเกิดโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสที่แบรนด์เราโฟกัสที่
อืม
Product นั่นแหละ
ค่ะ อืม
คือทำทุกอย่างให้ดี
ครับ
ทำให้คนยอมรับทำให้ราคาถูกแล้วคนส่วนใหญ่มาใช้บริการ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าจะได้กำไรน้อยหน่อยแต่คือก็เป็นโมเดลที่ safe
ใช่คือวันนี้เราไม่เคยใช้งบประมาณจากการโปรโมทแบรนด์ของ บี ทู เลยไม่เคยมีงบประมาณด้าน
ครับ
marketing ด้วย
อืม
คือมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเพราะว่าของที่ไม่แพง แล้วก็ลูกค้าเข้าไปพักแล้วพอใจแล้วมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องแบรนด์มัน
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติโดยที่
อืม
คือแบบปากต่อปากแบบนี้ใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องไปโฟกัสที่มันโดยตรงใช่
ครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นกลยุทธ์ที่ที่ใช้มาต่อเนื่องเลย
ทุกทุกตัวทุกวันนี้มีกี่สาขาครับทั้งหมด
ที่ใช้มาตั้งแต่แรก ยี่สิบสาม
ครับแล้วใช้เอ่อใช้หลักการบริหารยังไงที่สามารถควบคุมยี่สิบสามสาขานี้ให้อยู่ใน
ค่ะ
control ได้ครับคุณพิชัย
ก็ใช้เทคโนโลยีเราก็มีออฟฟิศกลางแล้วก็ใช้ระบบ
ครับ
คีย์การ์ด
ครับ
ทุกวันตอนเช้าเราก็จะเห็นว่าแต่ละโรงแรมไหนเนี่ยเมื่อคืนอะเปิดห้องไปกี่ห้อง
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เราก็คุมภาพหลักได้ละในเรื่องของบัญชีนะครับส่วน
อืม ครับ
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยการทำงานใหญ่มันต้องใจกว้าง คืออาจจะมีสูญเสียอะไรบ้างแต่จะไม่ใช่เรื่องหลักละเพราะว่าเราสามารถคือ
อืม
budget hotel ไม่ใช่โมเดลที่ซับซ้อน
ครับ
นะรายได้หลักมาจากห้อง
ค่ะ
เรื่องของห้องอาหารอะไรต่างๆก็มีบ้างไม่มีบ้างเป็นเป็นส่วนน้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคุมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเรื่องของบัญชีได้แล้วเนี่ย
อืม
ที่เหลือเนี่ยเราจะต่อยอดยังไงก็ได้หรือจะไม่ต่อยอดก็ได้เราก็สามารถขยายสาขาได้โดยการที่เรา control เรื่องการเงินให้ได้แต่
ครับ
ค่ะ
ตอนหลังหลังจากที่น้องชายเข้ามาบริหารจัดการ operate โรงแรมจากส่วนกลางแล้วเนี่ยเขาก็ต่อยอด โมเดลของ บี ทู ให้ให้ดีขึ้นไปอีกด้วยการออกบัตรเติมเงิน แล้วสามารถให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินหลังจากจองแล้วถ้าใครไม่อยากจะรูดบัตรผ่านอินเทอร์เน็ตสามารถไปจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ที่
ค่ะ
เซเว่น
อืม
อีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
ครับ
หรือเราอาจจะเติมเงินได้อย่างลูกค้าจ่าย ห้าพัน
ค่ะ
บาท
ค่ะ
อาจจะได้พัก ห้าพันห้าร้อย บาทลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ฐานลูกค้า ได้เงินล่วงหน้าเข้ามาแบบธุรกิจแบบ low cost ที่ทำอยู่
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
ครับ ครับ
ไปทำไป
ค่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืม
ครับ
เรื่องของการเอ่อเลือกทำเลแล้วก็ได้ต้นทุนของอสังหาริมทรัพย์ที่ต่ำที่สุดอะค่ะคุณวิชัยมีเคล็ดลับยังไง คะ
Work hard ต้อง work hard คือคุณการถึงบอกไงว่าเวลาที่คุณจะ cost control อะมันจะมาจากอย่างเดียว คือการเพิ่มประสิทธิภาพในทุกเรื่อง ตั้งแต่คุณจะตัดสินใจซื้อที่ คุณก็ต้องดูเยอะๆ
ค่ะ
ใช่ไหมให้แล้วคุณก็จะรู้ว่าควรจะซื้อที่แปลงไหน หลังจากกระบวนการเปรียบเทียบมันเกิดขึ้น ยี่สิบแปลง
อืม
สามสิบ แปลง แล้วคุณก็ตัดสินใจ เวลาจะเลือกการบริษัทรับเหมาก่อสร้าง คุณก็ต้องดีลและต่อรอง เพื่อที่จะได้คนในอุดมการณ์เดียวกันมาทำงานกับเรา เพราะว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดผู้รับเหมา หรือบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ย คือสิ่งที่ยากที่สุดใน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 โมเดลของการก่อในของการสร้างธุรกิจตรงนี้นะ
อืมครับ
คือการซื้อที่ก็ไม่เท่าไหร่แต่การแต่การที่เราจะดีลกับผู้รับเหมาให้ได้สินค้าออกมาดีด้วยในราคาที่เหมาะสมด้วยเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่ซับซ้อนและยากเพราะบางทีแหละผู้รับเหมาก็มีทั้งดีและไม่ดีผู้รับเหมาที่ดีเรามักจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
แพง
อืม
ผู้รับเหมาที่ไม่ดีมักจะถูกแต่ทำไงเราถึงจะหาจุดตรงกลางให้ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมีความรู้ด้วยแล้วต้องดีลกับผู้รับเหมาเยอะๆหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่หวังจะโตไปด้วยกันอย่างเขาอาจจะ
ค่ะ
เราเขาก็เห็นว่าเรากำไรน้อยใช่ไหมครับผู้รับเหมาก็เห็นว่าเนี่ย บี ทู สร้างเท่านี้ซื้อที่ดินเท่านี้รายได้เท่านี้รายจ่ายเท่านี้เขาก็กดได้
ค่ะ
เขาก็รู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้จากเราในการที่สร้างให้เราในในในด้วยกำไรที่พอสมควรก็คือเขาก็จะโตไปกับเราเขาก็จะมีงานทุกปี
ค่ะ
อืม
ปีละสองแห่งบ้างหนึ่งแห่งบ้างแต่เขาจะมีตลอด
อืม
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งบริษัทบางบริษัทเขาก็อาจจะไม่ buy idea นี้ก็ได้เขาบอกเขาอยากได้กำไรมากกว่านี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมบางบริษัทที่อยากจะทำกับเรามากเลยอาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะว่าฐานะการเงินเขาไม่แข็งแรง
อืม
ใช่ไหมก็มีทุกรูปแบบเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
interior หรือเรื่องของเอ่อเอ่อการตกแต่งดีไซเนอร์ architect เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เป็นประเด็นทั้งหมดที่เราจะต้องหาวิธีออกแบบแล้วก็ดีลกับ architect ให้ได้ราคาที่เหมาะสมโดยการใช้วัสดุที่ดูดีแต่ไม่แพงทุกอย่างเป็นประเด็นทั้งหมดก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
สุดท้ายคุณก็จะได้ product ที่ออกมาที่คุณแข่งขันได้
ค่ะ
กับอีกคนหนึ่งที่สบายๆสมมติมีเงินมีเงินอยู่แล้วอยากจะซื้อที่อยากจะสร้างโรงแรม
อ่า
โดยที่คุณไม่ต้อง work hard ก็ทำได้นะ แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะกดราคาลงมาเนี่ยแข่งขันกับ
ค่ะ
บี ทู ไม่ได้
อืม
อืม
คือคุณ ความความพอดีมันจะไปตกตรง เจ็ดแปดร้อย
ค่ะ
บาทต่อคืนนะครับในโมเดลของธุรกิจโรงแรมสามดาวนะ
ค่ะ
ถือว่าต้องใช้จิตวิทยาในการเข้ามาบริหารงานด้วยนะครับเนี่ย
อืม
ครับเราถึงเห็นว่าเวลาที่ หลายหลายครั้งเนี่ยมันเกิดการ oversupply ในหลายจังหวัด
ครับ
นะ ทำไม บี ทู ถึงยังมี occupancy แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในขณะที่คนอื่นกดลงมาถึงห้าร้อยไม่ได้คู่แข่งจะเยอะมากถ้าเขาขายแปดร้อยนะทั้งพัทยาทั้งเชียงใหม่
อืม
คู่แข่งจะเยอะมากเวลาที่การเมืองมีปัญหาเวลาที่การท่องเที่ยวมีปัญหาปุ๊บลูกค้าจะหาย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ใครขายห้าร้อยได้โดยที่ยังมีกำไรนะคุณจะเต็มตลอด
อืม
ยังไงก็มีคนพักแน่นอน
ค่ะ
ยังไงก็มี แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ปัญหาคือคุณ
ใช่ครับ ผมเองก็น่าจะพัก
ใช่ไหมครับคือแต่ปัญหาคือเวลาเรากดห้าร้อยแล้วเราไม่เหลือไง
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยกดไม่ได้
นะประเด็นอยู่ตรงนั้นครับ
อ่า
ครับอันนี้ช่วงท้ายทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับคุณพิชัยคือคุณพิชัยมองทิศทางของธุรกิจอสังหาเนี่ย
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไรบ้างในอีกสามปีข้างหน้า
คือเวลาพูดเรื่องอสังหาเนี่ยมันมองได้จากหลายมุมมากนะคือบางคนมองอสังหาเป็นเรื่องของการขึ้นลงของราคา
ครับ
ก็เรื่องนึงผมมองอสังหาเป็นเรื่องของธุรกิจผมจะไม่ได้ดูวงจรมากนะ
ครับ
แล้วก็ในสภาพตอนนี้เนี่ยเวลาเราพูดเรื่องอสังหาเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเรามองจากมุมไหนเราเป็นใครจะได้คำตอบไม่เหมือนกันนะคะวันนี้เรามองจากที่คำถามที่คุณถาม เรามองจากมุมของ Investor
ครับ
หรือ Developer เรากำลังมีของเต็มพอร์ต หรือพอร์ตว่างก็จะได้คำตอบไม่เหมือนกัน
อืม อืม
วันนี้ถ้าถ้า
ค่ะ ถ้าพอร์ตว่าง
ถ้าพอร์ตว่างก็เป็นโอกาส
ครับ
วันนี้ตลาดอสังหาเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นอยู่ในช่วงที่มีของขายเยอะ
ค่ะ
คนที่มีของเต็มมือจะเหนื่อย
อืม
กลยุทธ์ของ Developer หรือ Investor ที่มีของเต็มมือตอนนี้ ก็ต้องออกกลยุทธ์อีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ใครที่เป็น
ครับ
Developer หรือ Investor ที่พอร์ตว่างวันนี้ก็จะต้องใช้กลยุทธ์อีกแบบหนึ่ง
อืม
วันนี้เป็นช่วงดีของช่วงเวลาที่คุณจะต่อรองได้
เพราะ
อืม
ใช่ไหม
supply เยอะ
supply เยอะคุณ
ครับ
ค่ะ
มีโอกาสเยอะ แต่ว่าคนที่มีของเต็มมือเขาก็จะไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้เขาต้องคิดว่าทำไงเขาถึงจะขายได้
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า win-win มันมีอยู่จริง
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเราออกไปซื้อของไปต่อรองราคาแล้วผู้ขายจะต้องเป็นฝ่ายเสีย เราต้องเป็นฝ่ายได้ไม่จริงนะ
ค่ะ
ในตลาดแบบนี้นะจะมีคนที่เต็มใจขายของดีราคาถูกให้คุณด้วยและยังขอบคุณคุณด้วย
ครับ
แล้วเขาก็ดีใจด้วยที่ได้ขาย เราก็ดีใจที่ได้ซื้อ เพราะเขาก็คิดว่าเขาขาด
ค่ะ
cash flow
อืม
เขาต้องการขายบางอย่างออกไป
อืม
เพื่อให้ cash flow เขา run ต่อ และเขาก็อาจจะกำไรมาเยอะแล้ว เขาจะขายขาดทุนบ้างเท่าทุนบ้างสักสองสามโปรเจกต์หรือสองสาม unit มันไม่เป็นไร
อืม
เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างมันมันมีสองด้านนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะก็ถือว่าได้ไอเดียมากมายนะคะจากเรื่องของมุมมองภาคอสังหาริมทรัพย์จากคุณพิชัยจวลาต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยทฤษฎีผลประโยชน์กับเรื่องของหุ้นด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss ในค่ำคืนวันนี้แล้วนะคะหมวยแล้วก็พี่ซันและคุณพิชัยลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ